นะคะ ก็เป็นการเปิดตัวยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีโชว์มากมายเลยค่ะ หนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อ่าส่วน
มีแต่คนผิวดีๆในงาน
ส่วนตัวเรามีทริคเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวอะไรอย่างนี้ไหมลูก
หนูดูแลผิวง่ายมากเลยค่ะ แบบหลังอาบน้ำก็ทาครีมเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนขี้เกียจก็อาจจะไม่ทาบ้างพักพักพักผิวค่ะ แล้วก็มีกินอาหารเสริมด้วยนิดหน่อย
อยากให้ฝากหน่อย เอ ซี ครับฝาก
ค่ะ ก็ฝาก Product ของ เอ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็มีหลาย line Product มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน เอ เอฟ ซี อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีมายาวนานถึง ยี่สิบห้า ปีก็ต้องรีบช็อปแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เข้าไทยครั้งแรกเลยค่ะ
ของเราตอนนี้
อุ้ยภรรยา
ผล
สวัสดีค่ะ
ผลงานของเราตอนนี้มีอะไรให้ได้เห็นกันอยู่บ้างจ๊ะญดาจ๋า
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ เดือนหน้าจะมีจะออกเพลงค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นแบบไป featuring ค่ะ ต้องรอลุ้นกันว่าไป featuring กับใคร แล้วก็เดี๋ยวมีภาพยนตร์
เรียกว่ารันทุกวงการนะฮะ
ฮะ
สำหรับเรารันทุกวงการกันนะ
รักวงการ
การทำวงการ
ใช่แต่หนูงงมากก็แบบทำไมพี่ๆถึงเลือกให้หนูอะไปร้องเพลงด้วย เพราะว่าส่วนมากผลงานเราจะเป็นงานแสดงใช่ไหม
เออ อ่าฮะ
เขาอาจจะเห็นคลิปหนูร้องเยแลมก็ได้อะเนอะ
เออไม่แต่งานเพลงนี้เราถนัดขนาดไหนนะสำหรับเราเอง
และ เออขนาด
คือ
ความถนัดของการ
ก็พอร้องได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลงอะไรเงี้ย เวลาออกอีเวนต์ก็แบบจะชอบร้องมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงชวนไป แต่ก็ดีใจค่ะ
อืม
แนวมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงยาดา
เป็นแนวแบบ
แนวที่พอจะเราจะได้ spoil ได้
น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็พี่ที่ชวนไปร้องก็คือเป็นเป็นศิลปินที่หนูรักมาก แล้วก็แบบติดตามผลงานเขามาตลอดค่ะ
อ่า อ่าฮะแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมว่า
บอกไม่ได้หรอ
ยังบอกไม่ได้
อ่าฮะแต่ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วในการพูดคุยกันทำเพลง
อัดเพลงเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือถ่ายเอ็ม
อืม
วี
จะได้
มันพิเศษขนาดไหนคะยดา
อะไรนะคะ
พิเศษขนาดไหน
พิเศษขนาดไหน
ก็พิเศษตรงที่มีหนูไป featuring ค่ะ
อ่า
เลิศนะตรงเนี้ย
มันจะต่างมันจะต่างจากแนวเพลงที่ยดาเคยร้องยังไงบ้าง
ต่างมากค่ะ
มากเลย
ใช่ คือเป็นแนวเพลงที่อ่ะมีใบ้ให้ว่าเป็นแนวที่หนูชอบด้วย
อ่า
แล้วก็ผสมผสานกับแนวใหม่ด้วย ที่เป็นแบบวัยรุ่นชอบฟังกัน เต้นตามได้ด้วยค่ะ
อ่า อ่ากดดันไหม
ค่ะ
กดดันไหมแน่นอนแน่นอนเรามาร้องกับัศิลปินที่ชอบด้วย
กดด น กดดันตรงที่เราเป็นนักแสดงเราต้องแบบไปร้องเพลงจริง ๆ จังๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างกดดัน ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า
อ่าฮะแปลว่าต้องซ้อมเยอะ พอสมควรนะฮะ
ก็ซ้อมหนึ่งวันค่ะ
เออหนึ่งวันด้วย
หนึ่งวัน
เธอเลิศนะ
หนึ่งวันแล้วอัดเลย
อ่าฮะ
แต่เราก็แบบเป็นศิลปินคนหนึ่งนะ
แต่ก็
ศิลปินท่านหนึ่งเห
เป็น
ใช
รอ
ใช
ศิลปินท่านห่นึ่ง
่
อันนี้คือเราตั้งเองเหรอ เราคิดเอง
แต่ก่อนเนี่ยเราก็แบบเออ
อ๋อเมื่อก่อน เมื่อก่อนเรียกว่านับได้ใช่ไหม
นับได
ไ
้
อ๋อโอเค
ด้
ก็ยังเคยมีผลงานใช่ไหมคะ
อืม
เคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
เออ ของศักดิ์สิทธิ์
เราก็เคยยืนหนึ่งมาก่อนเนาะ
ล้อ ยืนคนเดียวอะสิ
เออ
อ่าฮะแต่ตอนนี้ผลงานด้านการแสดงล่ะมันจะแบบให้เห็นอีกไหมอะนะสำหรับพวกเรา
จะมีไหม
มีค่ะมีค่ะมีภาพยนตร์
เอง อ่า
มีภาพยนตร์สองเรื่องที่กำลังจะฉายค่ะก็น่าน่าจะต้นปีหน้าหมดเลย
อ่าฮะ แนวคล้ายๆกันไหมหรือว่า
ไม่คล้ายเลยแนวแบบใหม่ที่แบบคือตอนนี้หนูพยายามที่จะเลือกรับภาพยนตร์ที่มันเป็นใหม่ๆเพราะว่าติดต่อมาเยอะมากนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีแนวที่แบบเป็นแนวสยองขวัญแนวหนังผีอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะแบบเลี่ยงๆใช่ค่ะก็จะเป็นแนวแบบใหม่ที่คนยังไม่เคยได้เห็นไม่ได้ดูกัน
ครับ อืม อ่าฮะแต่ก็สุดเหมือนเดิมการแสดง
ก็ก็ไม่มีอะไรง่ายสำหรับหนู
อ่าฮะ
ไม่เคยมีบทง่ายมาถึงหนู
อ่าฮะ
เพราะทุกครั้งเวลาแบบยดารับงานทุกคนจะแบบคาดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ตอนแรกไม่กดดันเลยตอนนี้เริ่มกดดันแล้ว
อ่า เริ่มแล้ว
เริ่มละ
เออ
แต่มันก็ต้องทำผลงานดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแฟนคลับก็จับตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หนูว่าสำคัญตรงที่เรื่องบทด้วยค่ะอาจจะต้องเลือกเลือกบทนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบบทบาทไหนที่มันเคยแบบซ้ำมาเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเคยเห็นมาเยอะอ่ะก็อยากจะให้เขาแบบได้เห็นอะไรใหม่ๆบ้าง
อืม อืมก็แปลว่าสองเรื่องที่รับคือมันไม่เหมือนรูปแบบมันไม่เหมือนเก่าแบบ
ไม่เหมือนเก่าเลย
อ่าฮะ
แบบใหม่เลยค่ะ
จะได้ชมเมื่อไหร่นะสองเรื่องที่จะ
ต้นปีหน้าค่ะ
เข้าปีหน้าแปลว่าถ่ายทำเสร็จ
ถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมดแล้ว อืม
รอฉายรอเข้าโรงภาพยนตร์แล้วก็ต้นปีหน้ามีเปิดกล้องละครด้วยค่ะ
ทำไมงานเข้าแบบเยอะ
เยอะ
นี่เลือกรับแล้วนะ
มากเลย เอ
โอ้
อ
ยแสดงว่ามีที่แบบเข้ามาเยอะจริงแต่เราก็เลือกที่จะรับ
เข้ามาเยอะอะ
แต่ยังเข้าได้อีกไหม
เหรอลูก
ค่ะ
ได้อีกเนาะงานอ่ะ
ได้อีกค่ะเออไม่เคยปฏิเสธ
มันมีเคล็ดแบบ เออมีเคล็ดลับ
อันไหนที่ยังไม่ทำแล้วเราอยากลองทำไหม
อ๋อแนวเพลงนี่แหละค่ะ
โอเค
เพลงเป็นอะไรใหม่ๆอาจจะต้องแบบอาจจะมีเพลงของตัวเองหรือเปล่า อ่า
อืมเนาะ
ถ้ามีเพลงตัวเองก็ฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยจ้า
ฝากกันตรงนี้เลย
อ่าฮะฟังพร้อมการแสดงด้วยแล้วฟังข้อมูลด้วยไหมอ่ะเราเองอ่ะ
เออมูไหม
มูอีกแล้ว
เพราะหนูมูอยู่แล้ว
ด้วยไหม
ด้วยไหมบอกหน่อย
ใช่ไหม
หนูจะมีที่ที่หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบไปแล้วไปแล้วแบบเกี่ยวกับการแสดงโดยตรงเกี่ยวกับอาชีพหนูโดยตรงเลยค่ะก็คือที่บุรีรัมย์
อ่าฮะ
อ๋อ
ที่เขาพนมรุ้ง
โอเคเราไปเลย
ไปก็เธอเป็นนักแสดงด้วยเหรอ
ใช่ ไปเลยเหรอ
เป็นนักแสดงด้วย
เคยเคยไปรำถวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอกลับมาแล้วเราก็จะแบบดีขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องงานแสดง
เออมัน
อืม
อย่าง อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเดี๋ยวมีเปิดกล้องละครใหม่แฟนๆก็ลุ้นเรื่องเมฆอะไรอย่างงี้
นี่ แม่ลินจอ
ใช่ไหมเออ ใช่ไหมยังไงคะ แถลงไขหน่อย
ยังไม่รู้ว่าแบบ
อ่ะ
ยังยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆเชียร์กันค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็ อยู่ที่ผู้จัดนะคะ
อ่า
นี่ อยู่ที่ผู้จัดแล้วก็พี่ดิวนะคะ
ยังไง
<laughs> กดดันอยู่นะ
เออ
อะไรไม่รู้
อืม
แฟนๆแอบมีหวังอยู่เนาะ
มีเปล่า
ผมมีว่า
ชาวปนิดาต้นกล้วยของเราทั้งหลาย
ชอบปณิดาใช่ไหมคะ
เออ
ต้องต้องไปบิวผู้จัดกับพี่ดิวแล้วค่ะทุกคน ช่วยกัน
โอเค
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ